เราก็พายบ้าง เราก็ทำได้เนาะ
เออ
ออกออกออกมาแล้วจ้า
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูในประเภทไม่เกินสี่สิบใบพายครับดูที่ว่าพรพระอินปงครับเรือจากฝั่งสปปลาวฝั่งกระโดนแต่ว่าพายอยู่ในร่องน้ำที่หนึ่งครับดูที่ว่าร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สองลูกโพไซทองลูกโพไซทองครับเรือดังเรือดีของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับดูที่ว่าเที่ยวนี้เรือดังเรือดีของพี่น้องชาวนครพนมไอ้หนุ่มหน้ามนคนนครพนมอยู่ร่องน้ำที่สองจะทำอะไรได้ไม่ได้ในเมื่อเรือฝั่งสปปลาวในนามว่าพรพระอินปงพรพระอินปงเที่ยวนี้บอกไม่ปงแล้วไม่ปงแล้วในเมื่อเจอเรือเจอเรือในฝั่งนครพนมบอกว่าเจอเรือจากฝั่งไทยแต่ว่าพายอยู่ในร่องน้ำนครพนมว่าแล้วพรพระอินปงกอดคอแล้ว
เอาละครับพรพระอินปงบอกว่าอยากจะกอดไอ้เสื้อเขียวเหลือเกินไอ้เสื้อเขียวจาเมกาเนี่ยมันไม่ยอมให้กอดครับลงน้ำสองไม่ยอมให้กอดลงน้ำสองเปิดหนีมาลูกโพไทรทองลูกโพไทรทองเปิดหนีมาเปิดหนีมาเปิดยังหนีอยู่ลูกโพไทรทองตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่ารู้สึกว่าจะต้องเปิดหนีอย่างเดียวเพราะไม่แน่ใจว่าเรือจากสปปลาวลำนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเบียดกันมาไหมมันจะเบียดกันมาไหมยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ประมาณสามจุดโคนสามจุดโคนกว่าสามจุดโคนกว่าในท้ายตกแล้วในท้ายเริ่มตกแล้วในท้ายเริ่มตกแล้วยังนำอยู่จ้า
เอาละยังนำได้ตลอดปลอดภัยไม่นอนลูกพกไทยทองบ้านท่าทองเมืองนครพนมแต่ว่าพรพระอินทร์ไม่ยอมบอกไม่ท้อบอกไม่แท้ไม่ท้อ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 ในหัวและพรพระอินทร์ชัยบุรีสวรรณเขตท้อได้จะทำได้ก็ท้อได้คนต่างคนต่างคนต่างเปิดแล้วว่าอินทร์จะตามกับทันไหมลูกโพไทรทองหนีไปแล้วอินทร์จริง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 
เอา สงสัยสงสัยไอเอ๋มาทำลูกศิษย์เยอะว่ะ สองคนนะ
ครับ ผลการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ร่องน้ำที่สองครับลูกโพ ลูกโพไซทองเป็นฝ่ายชนะ ลูกโพไซทองเป็นฝ่ายชนะครับท่าน
น่าสงสารโคศก เสร็จงานนี้ไปภาคกลางแกต้องเพี้ยนมั่งแหละ
ครับเที่ยวนี้เที่ยวต่อไปครับอัญญาพระไซ อยู่อันไหนเอ่ย
เชื่อจ้ะเชื่อจ้ะกลับไปจะเพี้ยนแล้วมั้งไม่มีแล้วมั้งต้องไปคู่เก้าแล้วมั้งครับ ก็ไปไปโปรเจกต์โปรเจกต์ อ๋อลองน้ำ
อัญญาพระไซจะอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งครับพี่น้อง
โอ้โหจากสปป
เทปีไซบี ร่องน้ำที่สองครับ เอาแล้วเข้าแล้วครับ
ตัวเรือยอดบัวหลวง
ทีมงานที่ไม่กล้าไปชัยยา
น่าจะเป็นตัวเก่านะครับ
กลัวเจอไข่เค็ม
กลัวไข่เค็ม
พออยู่อยู่ชลบุรีก็เค็มพอ
นี่เป็นลำเก่านะครับยอดบัวหลวง
เคยเจอชัยยาแล้ว แล้วไม่ใช่ธรรมดานะไข่เป็ดด้วย
แต่ว่าภายในชื่อ
อ่ะ
ลูกโพไซทองนะครับ
เห็นอยู่ลำไรอยู่ลำเดิมครับ
ภายในชื่อลูกโพไซทองลำนี้
คู่ต่อสู้อยู่ไหนครับ
อันนี้คือยอดบัวหลวง น่าจะเป็นลำใหม่
ครับก็
ล่าสุด
แล้วก็จะตามด้วย
นี่ลำเก่า
สาวคำม่วนกับแก้วไหลลินครับ